สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมานี่แหละเนาะค่ะ อันสิมาเบิ่ง อันพามาเบิ่ง อันกรีดยางเนาะค่ะแต่ว่าบ่แม่นกรีดเนาะค่ะกรีดแล้วแล้วเนาะค่ะกรีดยางแล้วแล้ว ถ้าสิกรีดให้เบิ่งก็อันมันบ่มีคนถือให้เนาะค่ะบ่มีคนถือกล้องให้เนาะค่ะ ก็เลยได้กรีดแล้วแล้วจั่งค่อยพาพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ แล้วแล้วค่ะมื้อนี้ตื่นตี 2คือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็แล้วตี 5ค่ะตี 5จ้ะกรีดแล้ว กรีดแล้วแล้วจั่งได้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยางกะเอาอันออกว่าท่านหลายดอกเพราะว่าเอาออกไปเอาก้อนออกไปแล้วเนาะค่ะเอาก้อนออกไปแล้ว มื้อวานนี่ค่ะมื้อวาน เอาก้อนออกไปแล้วค่ะก็เลยเอามากรีดใส่ไม้เนาะค่ะนี่มื้อนี้ ใส่ไม้ค่ะใส่ไม้ ค่ะ ก็ ใส่สองมีด ใส่สี่มีดค่ะก็เต็มค่ะ กรีดอีกสี่มีดค่ะอีกมีดนี่ก็เป็นมีดที่แรกเนาะค่ะแล้วก็อีกสามมีดค่ะเต็มถ้วยเนาะค่ะ กะยางมันบ่ทันสมบูรณ์เอ้ยแบบว่าบ่ทันต้นบ่ทันใหญ่บางต้นก็ได้เต็มก้อนเนาะค่ะบางต้นก็ได้เต็มก้อนบางต้นก็ได้พอครึ่งๆนี่แหละค่ะบางต้นก็จะเต็มเนาะค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเบิ่งในสวนนี่แหละค่ะเบิ่งในสวน จ้ะ อัน ไอ้ต้นกล้วยหลายๆนี่ก็ปลูกไว้เพื่อว่า อันตอนนั้นเนาะค่ะปลูกยางอยู่ค่ะปลูกยางพาราอยู่ค่ะ ปลูกยางพาราอยู่แต่ว่าไอ้ยางมันตายเนาะค่ะยางมันตาย ค่ะปลูกกล้วยใส่เนาะค่ะปลูกกล้วยใส่ ค่ะ ไอ้ปลูกกล้วยแล้วค่ะอันคิดว่าต้นยางก็สิใหญ่ขึ้นเนาะค่ะใหญ่ขึ้นแล้วต้นกล้วยก็เริ่มสิบ่งามแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ต้นกล้วยเริ่มบ่งามก็เลยเอาต้นไม้ป่ามาปลูกเนาะค่ะนี่ค่ะ ไม้ป่าปลูกใส่ซ้ำ ปลูกสามไว้เนาะค่ะนี่ค่ะ พุ่นล่ะค่ะเป็นแถวไปพุ่นล่ะ อันมีหลายพันธุ์หลายชนิดอยู่เนาะค่ะ อันนี้เป็นไม้ มะฮอกนะคะมะฮอกกานีนะคะ นี่ค่ะเป็นไม้ ต่างประเทศเนาะค่ะไม้เนื้อแข็งค่ะ ไม้เนื้อแข็งมะฮอกกานีค่ะ ค่ะนี่ค่ะกำลังงามเลยพี่น้อง แต่ว่าต้นอันนี้ไอ้นี่ล่ะมันจะงามเร็วกว่าเขาเลยนี่ค่ะ งามขึ้นงามขึ้น ไอ้ยางนาก็มีเด้ค่ะปลูกไว้อยู่ค่ะ พุ่นล่ะค่ะ เป็นแถวขึ้นไปนำต้นกล้วยพุ่นล่ะพุ่น ค่ะพุ่น อีกแถวหนึ่งค่ะไปพูดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอัน ยางนาเนาะค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นยางนาเนาะค่ะ ยางนา กำลังงามเลยพี่น้องกำลังงาม จ้ะกำลังงาม พุ่นล่ะค่ะปลูกเป็นแถวไว้พุ่นล่ะค่ะคือกันค่ะ ปลูกพร้อมกันกับมะฮอกกานีนะคะ ปลูกพร้อมกัน ค่ะ ปลูกอันสามไว้ อันยางมันตายยางพาราตายเนาะค่ะ ปลูกต้นไม้ป่านี่ล่ะซับไว้แต่ว่าไม้อันนี้กัน ลงเชื้อเห็ดแล้วเด้ค่ะนี่ เนี่ยไม้ต้นยางนานี่ เชื้อเห็ดลงไว้แล้วค่ะ ค่ะ ก็จะมีหลายชนิดเห็ดปวกเห็ดอันนี้ละโงกเห็ดเห็ดร่วมนะคะเห็ดร่วมก็มีค่ะ ร่วมเห็ดเลยเนาะค่ะ จ้ะ พุ่นละค่ะยาวไปพุ่นละ ยาวไปพุ่นพุ่นพุ่นถึง รั้วแดนริมรั้วพุ่นละค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะยางก็กรีดได้ มีดที่แรกเนาะค่ะมือนี้เนาะค่ะมือนี้ค่ะ มีดแรกมือนี้เนาะค่ะ ค่ะเอาออกไปแล้วเนาะค่ะ เอาออกไปแล้ว ค่ะเอาออกไว้เพื่อว่า จะเอาไว้ขายเนาะค่ะเอาไว้ขาย อันถ้าสิกรีดให้เบิ่งก็ อันเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันเฮ็ดคนเดียวก็ต้อง จั่งใดล่ะ ก็ต้อง เฮ็ดกรีดแล้วแล้วจั่งได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง กรีดแล้วแล้วจั่งค่อยเบิ่งก็ได้ดอกค่ะ นี่ค่ะ ยางก็อัน ราคาบ่ดีดอกค่ะราคาตกอยู่ ได้ยินว่าขึ้นไปอยู่จักมื้อสองมื้อจักมื้อนี่ล่ะ ลงอีกแล้ว <laughs> ลงอีกแล้ว ค่ะ กระเจียวก็มีเด้อค่ะพี่น้องกระเจียว ค่ะ กระเจียวก็มีกระเจียวอีหลอกค่ะ อีหลอกก็ มีแหน่อยู่ค่ะก็บ่ทันหลายดอก กำลังแพร่พันธุ์ออก ขยายพันธุ์นะคะกำลังขยายพันธุ์ ค่ะ ไอ้แก้วมังกรก็อัน รู้สึกว่าสิเบิดรุ่นเนาะค่ะ เบิดรุ่นเนาะค่ะแก้วมังกรเบิดรุ่นค่ะ ค่ะจะมีปะปลายอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ ปลูกไว้นำกันเนาะค่ะในสวนยางนี่ค่ะ ผสมกันไว้เนาะค่ะแต่ยางบ่ทันใหญ่เนาะค่ะมันก็แก้วมังกรก็รู้สึกว่าสิได้ผลดีเนาะค่ะ หลายค่ะดกค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะสุกเนาะค่ะเป็นลูกที่สุกแล้วเนาะค่ะ กินได้ค่ะกินได้ เก็บกินได้ค่ะ จ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ามื้อนี้มานาเนาะค่ะมานาออกมานาก็เลยมาเบิ่ง คอกงัวเนาะค่ะคอกงัว เพิ่น เบิ่งเพิ่นยืนอยู่ข้างนอกคอกก็ลมๆค่ะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็จะต้องให้กิน อันนี้ก่อนค่ะให้กินห้ำก่อนค่ะห้ำ ค่ะ ให้กินลำก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ ฟางเนาะค่ะฟาง ค่ะในสระนี่ก็ มีปลาหลายอยู่ค่ะปลามีปลาหลายอยู่ <coughs> ปลานิลจ้ะหลายอยู่ แต่ว่า บ่ทันให้อาหารดอกค่ะมื้อนี้บ่ทันให้ อัน ถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพาเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเช้า บักฮุ่งบักฮุ่งบักลุงบักฮุ่งได้นี่ค่ะบักฮุ่ง บักฮุ่งบักฮุ่งว่าเป็นบักกอเด้อค่ะ บักกอ บักฮุ่งบักกอค่ะ บักฮุ่งบักกอเนาะค่ะ กะแม่นคือกันเนาะค่ะ มะละกอแล้วก็บักฮุ่งเนาะค่ะเอิ้นนำกันชื่อเดียวกัน อันนี้เป็นพันธุ์โบราณเนาะค่ะก็เป็นบักฮุ่งผู้เนาะค่ะบักฮุ่งผู้ ออกมาสงสัยสิบ่ติดลูกดอก ถ้าติดลูกก็สิเป็นสายเนาะค่ะ ยายกายเอิ้นบักฮุ่งสาย จ้ะ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งค่ะอีกต้นหนึ่งจะเป็นบักฮุ่งจักสิแม่นพันธุ์ใดนะคะ นี่ค่ะออกดอก นี่ค่ะ จักสิพันธุ์หยังก็บ่รู้จักอันนี้ กำลังออกดอกเปี้ยๆหน่อยๆ แต่ว่าใบงามงามพี่น้อง ใบบ่คือเขาเด้ ดู ใบแต่ละใบ แต่ละใบ